จากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ต้องการเติมเต็มโอกาสทางการศึกษา บนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบ ปีที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ นั้น ได้เติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาคุณภาพ ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถรุ่นแล้วรุ่นเล่า ออกมาสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยตลอดมา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ยังคงมุ่งมั่นผลิตและพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพ ตามเจตนารมณ์เดิมที่เคยยึดมั่นมาตลอด สามสิบ ปี ในฐานะมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งความก้าวหน้า
การดำเนินนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันปลอดบุหรี่ ในมหาวิทยาลัยวงศ์ชีวิตกุลนะครับได้มีการให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันยาเสพติดนะครับซึ่งเราก็อาจจะเน้นเป็นเรื่องของบุหรี่ในวันนี้นะครับโดยเริ่มจากนะครับเรื่องแรกก็คือท่านอธิการบดีได้กำหนดนโยบายนะครับโดยการกำหนดนโยบายเนี่ยทำทั้งผ่านที่เป็นเรื่องของการประกาศให้เป็นวาระที่สำคัญเราต้องช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการทำให้นักศึกษาของเรานะครับรับทราบถึงพิษภัยของบุหรี่และห่างไกลจากยาเสพติดนะครับในเรื่องที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังเราก็สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังในระดับมหาวิทยาลัยก็คือภายในโดยการตั้งกลุ่มนะครับนักศึกษาจัดการอบรมนะครับให้เขาเป็นแกนนำของเรานะครับซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้ก็จะมาจากทุกคณะวิชานะครับรวมถึงมีอาจารย์ผู้ประสานงานของสำนักพัฒนานักศึกษานะครับเป็นคนที่ช่วยในเรื่องของการสังเกตนะครับและให้คำแนะนำกับนักศึกษาขั้นที่สามนะครับเราก็ทำดำเนินการให้ความรู้ให้การให้ความรู้กับนักศึกษานะครับเราเริ่มตั้งแต่นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งซึ่งในโครงการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งหัวข้อที่เราพูดถึงทุกครั้งนะครับมาตลอดกว่าสิบปีคือเรื่องของพิษภัยยาเสพติดเพิ่มในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปสอดแทรกเข้าไปในรายวิชาหลักสูตรนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพ รวมถึงนะครับนอกจากเราดำเนินการภายในสถาบันการศึกษาแล้วเรายังทำออกสู่ภายนอกนะครับเรายังมีการลงสู่ชุมชนนำนักศึกษาไปให้ความรู้กับชุมชนนะครับในปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับบุหรี่นะครับหรือบุหรี่ไฟฟ้าที่มันเกิดขึ้นนะครับมีการเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์นะครับทำ TikTok นะครับในเรื่องของกฎหมายบุหรี่ไฟฟ้าโดยทางคณะนิติศาสตร์ช่วยเรานะครับรวมถึงมีการทำคลิปวิดีโอสั้นหนังสั้นนะครับพูดถึงพิษภัยที่มันเกิดขึ้นนะครับกับนักศึกษานะครับโดยนักศึกษาก็จะเป็นคนดำเนินการคนดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆของเขาได้รับทราบนะครับนอกจากนั้นแล้วเรายังมีการส่งเสริมให้การทำวิจัยนะครับทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยรวมถึงการป้องกันต่างๆของยาเสพติดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เราก็จะดำเนินการต่อไปให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะพยายามนะครับทำให้สังคมในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นสังคมที่ปลอดบุหรี่ครับ
มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ได้ดำเนินโครงการพัฒนามหาวิทยาลัยปลอดบุหรี่ สู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีขาว ได้ดำเนินการตามแผน สี่ ยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ และ เจ็ด ตัวบ่งชี้